นวดแขนพ่อหน่อยลูก เมื่อยเหลือเกินพ่อเมื่อยเหลือเกิน นวดดีๆลูก นวดดีๆลูก นวดแรงๆหน่อย
หรือว่ามันปั่นวะ
เอานวดแรงๆหน่อยลูกสองขาสองมือเลยโอ้โหสบายเหลือเกิน นวดแรงๆสิลูก อ่านวดแรงๆหน่อย อะไรวะ นวดก่อนเร็วนวดพ่อก่อน
แล้วเสร็จก็เต้นโชว์ด้วย
นวดพ่อก่อนสิ
มีแต่หนังสัตว์
เห็นตัวเอง
นวดพ่อดีๆหน่อยลูกนวดพ่อดีๆหน่อย เร็วจ้าจ๋าเร็วนวดหน่อยลูก นวดพ่อหน่อยโอ้โหพ่อเมื่อยแขนมากเหลือเกิน อ๋อพ่อเมื่อยแขนเหลือเกินนวดพ่อหน่อย เร็ว นวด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 หน่อยเร็วลูก โหเล่นกล้องไปแล้วกู นวดหน่อยนวดนวดพ่อหน่อยเร็วลูก
พวกเราไม่เป็นไรหรอก
จ้าจ๋าเร็ว โอ้ยพ่อเมื่อยแขนมากโอ้โหพ่อเมื่อย โอ้ยเมื่อยเหลือเกิน นวดนวดนวดเลยเร็วนวดพ่อหน่อยเร็วนวดตรงนี้นวดตรงนี้ นวดตรงนี้นวดตรงนี้นี่นี่นวดตรงนี้เนี่ยเร็วนวดตรงนี้เร็ว นวดพ่อหน่อยโอ้โหเมื่อยโอ้ยเมื่อยเหลือเกิน เมื่อยเมื่อยเมื่อยเร็วนวดหน่อยนวดหน่อยไม่ใช่นวดตรงนู้น นวดแขนตรงนี้นวดตรงนี้ นวดตรงนี้ลูกนวดหน่อย นวดนวดนวดพ่อหน่อยลูก นวดอ้ายนวดหน่อยลูก นวดเร็วเร็ว เร็ว นวดหน่อยลูก
ขอบคุณที่ท่านช่วยเหลือ
นวดตรงนี้นี่นวดตรงนี้ นี่ตรงนี้นวดตรงนี้ลูกนวดตรงนี้ลูกเร็ว นวดหน่อยลูก นวดหัวแม่ดินวดหัวแม่นวดหัวแม่นวดหัวแม่หน่อย นวดหัวนวดหัว หอมอีก เออนวดหัวหน่อย อ่าดีดีนวดนวดนวดดีๆลูก
วิ่งเร็ว
โอ้ยหอมหอมหัวโอ้ยหอมหัว
เอาหอมด้วยอือหือ อะไรโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะไหนโป๊ะเป๊ะไงโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะไงนะ เออยังไงลูกไหนไหน ไหนยังไงลูกไหนยังไงไหน มันคืออะไรวะ มันคืออะไรลูก ฮะ
ถ้าเต้นใหม่